ก็ไม่รู้ว่าจะร้องไห้เพราะซีรีส์จบหรือว่าร้องไห้เพราะข่าวเดทดี เมื่อซุปตาเกาหลีอย่างซงจุงกิเจ้าของตำแหน่งสามีแห่งชาติ มีข่าวออกเดทกับสาวนอกวงการชาวอังกฤษ ซึ่งขณะนี้นะคะ ความรักของทั้งคู่ก็กำลังไปได้สวยค่ะ เรื่องนี้ต้นสังกัดของซงจุงกิคอนเฟิร์มแล้วว่าเป็นเรื่องจริง เรื่องราวจะเป็นยังไง Khaosod Recap สรุปจบใน สาม นาทีจะเล่าให้ฟังค่ะ ทำสาวๆตื่นมาปาดน้ำตากันตั้งแต่เช้าค่ะ เพราะเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ต้นสังกัดของซงจุงกิยืนยันแล้วว่าซงจุงกิกำลังออกเดทกับสาวนอกวงการจริง โดยระบุว่าตอนนี้ซงจุงกิกำลังมีความรู้สึกดีๆกับหญิงสาวคนหนึ่ง เราหวังว่าทุกคนจะมองความสัมพันธ์ของพวกเขาอย่างอบอุ่น ทางเราขอให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่ว่าเราไม่สามารถยืนยันข้อมูลใดๆนอกเหนือจากความจริงที่ว่าพวกเขากำลังออกเดทกัน และเราจะขอบคุณมากหากทุกคนไม่เผยแพร่ข้อมูลอื่นๆที่ไม่มีมูลความจริงหรือไม่ได้รับการยืนยันใดๆ โดยก่อนหน้านี้นะคะ ซงจุงกิมีข่าวลือเรื่องการออกเดทมาเป็นระยะระยะค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็มักจะถูกจับจิ้นกับนางเอกที่มารับบทนำด้วยกันอยู่เสมอ จนกระทั่งเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ มีข่าวลือว่าซงจุงกิกำลังคบหาดูใจกับนักแสดงสาวคิมแทรีค่ะ ซึ่งทางค่ายต้นสังกัดของทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็ได้ออกมาสยบข่าวลือแล้วว่าไม่เป็นความจริง ซึ่งทั้งสองคนนะคะสนิทกันจากการแสดงภาพยนตร์เรื่อง Space Sweeper ที่ฉายทางช่อง Netflix ค่ะต่อมากลางเดือนธันวาคมนะคะ กลับมีการแชร์ภาพของซงจุงกิกับสาวสวยต่างชาติคนหนึ่งที่เดินด้วยกันที่สนามบินค่ะ โดยในข่าวนะคะบอกว่าสาวสวยคนนี้เนี่ยเป็นติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นสาวคนรู้ใจของซงจุงกิอีกด้วย ทำเอาแฟนๆสงสัยกันใหญ่ค่ะว่าสาวคนนี้ใช่คนรู้ใจของซงจุงกิตามที่ข่าวบอกหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่ทีมงานกันแน่ และในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ ข้อสงสัยทั้งหมดก็ได้คลายเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะสาวในภาพนะคะ คือคนเดียวกันกับที่อยู่ในภาพประกอบข่าวแถลงยืนยันค่ะ โดยนี่ถือเป็นหญิงสาวคนแรกนะคะ ที่มีการแถลงยืนยันว่ากำลังคบหากับซงจุงกิ นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ที่หย่าขาดกับซงเฮเคียว นางเอกรุ่นพี่นะคะ ที่พบรักกันกลางกองถ่ายซีรีส์ Descendant of the Sun ค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ความรักของทั้งคู่ต้องจบลงนะคะ เนื่องจากบุคลิกส่วนตัวที่แตกต่างกันมากเกินไป และไม่สามารถเอาชนะความแตกต่างระหว่างกันได้ปิดฉากคู่รักทรงๆของแฟนๆค่ะ โดยสำนักข่าวเกาหลีรายงานอีกว่าซงจุงกินะคะ รู้จักกับแฟนสาวมาได้ราวๆปีเศษค่ะ ผ่านการแนะนำจากคนสนิทของพวกเขา ทั้งคู่เนี่ยได้ติดต่อแล้วก็สานความสัมพันธ์กันเรื่อยมา ซึ่งแฟนสาวผู้ที่ยึดหัวใจของซงจุงกิได้นะคะ เธอเข้าใจในงานของซงจุงกิค่ะ แล้วก็ดูแลห่วงใยเขา โดยทั้งคู่นะคะไม่ได้ปิดบังเรื่องที่ว่าพวกเขากำลังออกเดทค่ะ คนรอบตัวของซงจุงกิก็ทราบเรื่องนี้ดีค่ะ และเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ทั้งสองคนก็ได้เดินทางไปร่วมงานแถลงข่าวซีรีส์ Reborn Rich ที่จัดขึ้นในประเทศสิงคโปร์ด้วยกันค่ะเรียกได้ว่าหลังจากที่ข่าวเดทเผยแพร่ออกไปนะคะ แฮชแท็กซงจุงกิก็พุ่งติดเทรนด์ Twitter อย่างรวดเร็วค่ะ ทำเอาทั้งสาวไทยและเทศอกหักทิพย์กันเป็นแถว ทั้งนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มจุงกิด้วยค่ะ เพราะว่าซีรีส์ Reborn Rich นะคะ ที่เจ้าตัวแสดงนำปังทุกตอน เรตติ้งพุ่งทะยานสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แถมได้โกยเรตติ้งตอนจบสูงสุดถึง ยี่สิบ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแท่นเป็นซีรีส์ช่องเคเบิลที่กวาดเรตติ้งสูงสุดเป็นอันดับสอง เป็นรองจากเรื่อง A World of Married Cooper ค่ะ ซึ่งหลังจากที่ข่าวเดทถูกเผยแพร่ออกมานะคะ ก็หลังจากตอนที่ซีรีส์จบพอดี Lucky in Love Lucky in Game แบบนี้ ทางข่าวสดขอแสดงความยินดีกับความรักของทั้งคู่ด้วยนะคะ ข่าวสด Recap สรุปจบใน สาม นาทีสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ